ยี่สิบสี่ชั่วโมงในคลิปนี้กับจอห์นดี้กับใน Anime Shadow แม่ช่วงนี้แนว ทรี ดี เยอะเหลือเกินเอือมละอา ขอมาเล่นแนว simulator หน่อยละกันแบบนี้คนเล่นเยอะ ไม่รอช้าจัด game pass กันก่อนเลย วี ไอ พี สองเก้าเก้า นี่เลยฮะ เปิดไข่เร็วนะฮะ หนึ่งเก้าเก้า แบบแนวนี้หลอกแดกตังกว่า ทรี ดี อีก หรือว่ากูต้องกลับเล่น ทรี ดี ดีวะ แต่ตอนนี้มีอะไรเราซื้อหมดเลย ยิ่งเรื่องดงเรื่องดวงเนี่ย โอ้โห จัดให้หมดเลยนะฮะ เออโอเค X ตรง X ต้าเทเลพง teleport นะครับ จัดให้หมด กูจัดจน game pass เขาล่มนะ คิดดูละกัน <laughs> ระหว่างที่เราซื้อ game pass ก็ฝากไป Anime Design กันด้วยละกันนะฮะสำหรับคนชอบแต่งตัวละครคอสเพลย์ตัวละครอนิเมะซื้อใส่จบครบภายใน map เดียว และคลิปนี้แจก หนึ่งพัน Robux เช่นเคยฮะ เพียงตอบถามว่าตัวละครพระเอกจากอนิเมะเรื่องไหนที่คนเนี่ยชื่นชอบมากที่สุด และเพราะอะไร อย่าลืมใส่ชื่อโรบอกกันด้วยนะฮะ แล้วก็เข้ากลุ่ม Anime Design Collection กันด้วย เพื่อลุ้นรับ หนึ่งพัน Robux นะจ๊ะ โอเค จัด game pass จนหมดแล้ว ได้เวลาเข้าไปเล่นกันแล้ว เข้ามาแล้วก็คิดถึงวันวานสมัยเล่น Anime Fighter หรือ Anime Fighting วะเออ นั่นแหละ <laughs> อุ้ย จอร์ดี้คิดถึงยังเลยนะครับ สมัยก่อนเนี่ยอุ้ยงอมแงม Gaming เอ เอฟ เค กันทั้งวันทั้งคืนนะโอ้ยแล้ว game pass นี่โอ้มันมีออ game pass ให้ซื้อด้วยนี่หว่า กูก็ไปซื้อแบบ <laughs> แยกตั้งนาน โอเค แล้วมีน้ำทงน้ำท่อมขายเหมือนเดิมครับผมเกมแนวนี้ต้องขายอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแถมมีไข่พิเศษที่โอ้ยตัวละสองเก้าเก้า Robux เลย คิดว่าน่าจะเก่งที่สุดเลย อาจจะสุ่มตัวตรงนั้นแล้วเล่นจนจบเกมได้เลยนะ โอเคนะครับ ตอนนี้เมืองมันยังมีไม่เยอะเพราะว่าเกมเพิ่งมาใหม่เอออัปเดตล่าสุดจะเป็น เจ เจ เค นะ โอเคเราซื้อนะครับ ใส่กินน้ำทงน้ำท่อมก่อนนะ แล้วเราก็จัดมาดาระเลยไงซากุระกระทืบมาดาระคิดดูละกัน <laughs> เออคิดได้ไงวะเนี่ยกูทดลองไงว่ามันเก่งขนาดไหนเอ้ยโอ้ยซากุระก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย กระทืบมาดาระแบบเลือดหายไปครึ่งเลย แล้วก็มี quest ด้วยโอ้ยแล้วทำไมต้องเป็น Shadow สงสัยเกมนี้จะชอบ Shadow แล้วก็มีคงมี quest นะให้เราเล่น เก้าสิบหก นาที โอเค กูจะเล่นให้จบเลยโอ้ตามสไตล์แนว simulator ทำ quest หาที่ขี่ใช่ไหมอืมไหนขอดูดิ เออซาสึเกะเออไม่ใช่ซากุระของเราเนี่ยจัดการโอบิโตะได้หรือเปล่า ไหนมาดูเออปาบปาบเอ้ยมันก็ใช้ได้นะเนี่ย damage มันก็เอาเรื่องอยู่ เราต้องสุ่มตัวละครมากระทืบมันนะ แต่ว่าดูทรงแล้วน่าจะสุ่มจากตู้น่าจะคุ้มกว่าเอ้ยแต่โอ้ย damage ก็เอาเรื่องอยู่ จอห์นดี้สุลต่านบ่อน้ำมันก็ไม่รอช้าลองซื้อมาดูดิว่าเราจะได้อะไรและแน่นอนฮะ อีนุยาชา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กูดูทรงแล้ววันนี้ไม่น่าจะออกตัวอื่น ไหนขอดูดิโอ้ย ทีเดียวตายเลยเอออุ้ยนี่สินะตัวลับในตำนานเสีย Robux แล้วมันโหดตึงๆ ขอเปิดไข่ดูดิได้ตัวอะไร โอ้ยแลล็อกลีมาเลยกูจะบ้า ตามสไตล์แนว simulator ต้องมีลงดัน โอ้โหก๊อป Anime Fighting มาเลย <laughs> เหมือนกันเป๊ะเดะเลย โอเค ขอดูก่อนหน้ามาจัดการเลยปางนะครับโอ้ทีละตัวทีละตัวเลยนะครับ อืมเอาเรื่องไป เราจะทำ quest ยาวๆ จน end game กันไปเลย คลิปนี้ยาวๆ ไอ้น้อง เสร็จ quest แรกที่กระทืบโอบิโตะแล้วมาดู quest ต่อไปกันดีกว่าว่ามันจะให้เราทำอะไรนะครับอื น่าจะต้องจัดการให้หมดที่นี่โอเคต่อไปเป็นเพนนะครับมาทีละตัวสองตัวก็พอแล้วตรงไหนมีเยอะๆตรงนี้มีสองตัวนะครับโอเคมีล็อกแรกไปเลยรู้สึกว่าตัว damage ที่เราสุ่มมาสองเก้าเก้า Robux เนี่ยมันดีมากๆเลยนะงั้นก็จัดรัวๆเลยละกันนะ <laughs> เผื่อจะได้ตัวดีๆโอ้โหอินุยาชะรัวๆนะครับขอสักห้าตัวละกันเพราะว่ามันใส่ได้ห้าตัวเออเราจะเอาเซตนี้ไป end game กันเลยดีกว่าไหมดูทรงเลยนะครับ damage ไม่โคตรเยอะนะครับเกือบถึงหมื่นกันเลยทีเดียวนะฮะโอเคยาวๆไปดิ เฮ้ยมันไม่คิดจะออกตัวอื่นเลยอะเนี่ยไอตัววัยรุ่นไข่หายไม่ใช่วัยรุ่นไข่หดอะอยากได้มากเลยและตอนนี้นะฮะจอห์นนี่ก็เอาอินุยาชามากระทืบนะครับนะมาดาระตายเรียบร้อยแล้วเราก็ได้ที่ขี่อันแรกมาแล้วนั่นก็คืออะไรเอ่ยโอ้โหหนอนชาเขียวนะฮะ <laughs> จีมิโจไดกูจะบ้าไหนขอดูดิมันขี่ไงวะโอ้โห น่าเกลียดน่ากลัวเหลือเกินกลัวมาทำไมวะเนี่ยโอเคต่อไปปลดล็อกที่ต่อไปกันเลยใช้เงินหนึ่งหมื่นป้ามต่อไปเป็นโอ้โหวันพีซนั่นเองวันดีพลเรือเอกเซนโงคุเมื่อกี้โอเคและที่นี่ก็มีนะฮะที่สุ่ม passive นั่นเองว้าวไหนขอซื้อมาลองสักอันดิอันจะได้อะไรแบบจะได้ของดีๆไหมแบบเออยูนิง unique อะไรมีไหม <laughs> ไม่น่ามีอ่ะโอเคฟอร์จูนฟอร์จูนเฮ้ยกูจะบ้านะครับแต่ละอันมีแต่เกลือนะฮะนี่ขนาดกูซื้อ lucky มาแล้วเนี่ยไม่ยังเกลือขนาดนี้กูถามจริงและดู damage แม่งเปรียบเทียบกันนะฮะไอ้คนหนึ่งหลักร้อยตัวหนึ่งหลักหมื่นกูจะบ้าจริงนะครับไปกระทืบนะฮะไอ้พวก ซี พี ไนน์ นะครับ ซี พี ศูนย์ ยาวๆไปทำ quest ลุยลุย และตอนนี้จอร์ดี้ก็ถึง quest สุดท้ายแล้วก็คือกระทืบเซนโงคุห้าตัวนั่นเองเดี๋ยวมาดูกันดิว่าเราจะปลดล็อกอะไรนะฮะอาจจะเป็นเรือเท้าสั้นซันนี่หรือเปล่าก็ต้องมารอดูกันแต่อินุยาชากูแม่งโคตรตึงนะ เอามันลงทุกตัวคิดดูแล้วกันและ skill โคตรเท่นะครับมาปลดล็อกเลยนะครับมาดูกันได้อะไรว้าว นี่มันเมฆของบิ๊กมัมเฮ้ยเท่นั้นเนี่ยเอาเรื่องโอเคที่ต่อไปคืออะไรนะครับป้าเข้าไปโอ้โหดีโอนะฮะเรื่องโจโจ้นั่นเอง let's go ขอเปิดดูที่ที่นี่ไข่อะไร ภาคสองภาคสามภาคสี่ก็มานะครับโอ้ยภาคหกภาคเจ็ดภาคแปดก็มานะครับโอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวมาดู damage นี่มันจะตึงหรือเปล่าไอ้พวกนี้มันจะสู้แบบอินุยาชะเราได้หรือเปล่า damage เท่าไหร่อ่ะพี่โอ้โหร้อยกว่าเอง มึงดูดินะอินุยาชะกูตัวละเก้าพันนะคิดดูละกันตามสไตล์วัยรุ่นเมืองเมริโอนะฮะไปทำ quest กันยาวๆ let's go นะครับนี่เมืองภาคอะไรวะเนี่ยเป็นภาคแปดหรือเปล่านะเออนะครับลองลงลองแลนตอนแรกไอ้จอร์ดี้มันก็มีขาเฟรนไฟมือเฟรนไฟอยู่หรอกเพราะกูออกเกมเข้าใหม่เท่านั้นแหละฮะตอนนี้จอร์ดี้กูบวมเป็นอะไรก็ไม่รู้เลยนะครับและตอนนี้ก็ได้ที่ขี่ใหม่แล้วนะฮะนี่เลยนะครับเป็น stand ภาคห้านะครับของไอ้บ่าวนั่นกูจำชื่อไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับตัวไอ้เมืองต่อไปกันเลยดีกว่านะครับนี่เลยดราก้อนบอลเฮ้ยจีเลนนะฮะโดนกระทืบตายโหงอยู่นะครับเปิดมาได้คูริลินหัวโล้นมาเต็มเลยเอามาทำไมครับพี่โอ้ยมิสเตอร์สตุยนะครับโกคงโกคูร่าง super Ultra Instinct อะไรอยู่ไหนวะเนี่ยและเมืองนี้เหมือนจะเป็นภาคซีโน่ด้วยเนี่ยเฮ้ยเอาเรื่องอนิเมะไม่ค่อยทำนะไอโรบอกเนี่ยนะครับภาคซีโน่แต่เมื่อจอห์นนี่เทียบ damage แล้วก็พบว่าโอ้โหไม่โคตรกากเลย ยังสู้อินุยาชุกูยังไม่ได้เลยและเกมนี้มีตั๋วพิเศษด้วยนะครับนี่เลยจัดไป สามพัน Robux นะฮะเดี๋ยวมาลองซื้อกันดูนะครับมันเปิดตู้พิเศษได้นะเดี๋ยวมาดูที่ตู้พิเศษได้ตัวอะไรโอ้โห ฟิเซอร์ร่างหัวยาวกูจะบ้าจริงเฮ้ยได้อะไรไม่ได้ได้ร่างหัวยาวมานี่ท่านวงท่านวิทย์ก็มีน่ะและก็ตัวอะไรไม่รู้ภาคซีโน่อ่ะเออไม่ให้กูมาเลยครับพี่ชายถามจริงเหอะนะครับโอ้โหมันเกลืออะไรขนาดนั้นเฮ้ย บ้าจริงขอดู damage หน่อยดิโอ้โหสี่ร้อยยังสู้ไม่ได้เลยพวกนี้ตัวละ เก้าพันนะคิดดูนะครับโอเคได้เวลาทำ quest ที่นี่กันแล้วนะฮะมาดูกันว่าเออจะได้ที่ขี่อะไรเนี่ยนะฮะในภาคดราก้อนบอลมาจัดการเลยวัยรุ่นซีโน่ปางกันไปนะครับ ง่ายนิดเดียวดูดิกระทืบสองทีตายอ่ะปากปากเอ้ยเอาเรื่องนี่แหละของจริงไอ้น้องไม่พูดเยอะเอ้ยและตอนนี้กูกำลังจัดการแบ็กโกคูอย่างเมามันเลยท่านผู้ชมฮะด้านหลังแม่งมีดราก้อนบอลด้วยนะมีเทพเจ้ามังกือด้วยเอ้ยมันต้องหาอะไรวะเนี่ยไหนขอดูดินะครับมันให้เราหาลูกดราก้อนบอลมันบอกว่ามีโอกาส drop จากบอสหรือเปล่าไหนขอลองดูแล้วกันนะเออรับคงรับ quest ก่อนนะครับมันจะให้เราสู้กับจีเลนจีเลนอาจจะมีโอกาส drop ดราก้อนบอลก็ได้ใครจะไปรู้ขอลอง test หน่อยแล้วกันว่าจะเป็นยังไงจีเลนมา drop ดราก้อนบอลไหมนะครับมีคนกระทืบมึงเยอะเลยป้ามโอ้ยนี่ไงได้มาแล้วสองดาวรู้วิธีหาดราก้อนบอลแล้วนี่ไงได้มาหนึ่งดาวอีกลูกหนึ่งเอ้ยเอาเรื่อง <laughs> แบบนี้เราอาจจะขอพรได้เลยไหนขออีกรอบนะจะได้สามดาวไหมแล้วก็จะได้สี่ดาวห้าดาวหกดาวเจ็ดดาวหรือเปล่าหรือโอกาส drop แต่ละลูกแม่งน่าจะน้อยนี่ไงสามดาวมาแล้วเว้ยเอาเรื่องกันเนี่ยนะครับเดี๋ยวมาดูอีกทีดิมันจะได้ไหมและกูก็ฟาร์มยาวๆนะฮะมันออกแค่หนึ่งดาวสองดาวสามดาวอะสี่ดาวไม่มาเลย <laughs> โอเคกูไปเลยแล้วกันนะครับที่ต่อไปกันเลยนะฮะกับนี่เลย Hunter x Hunter นะครับ ไหนก็เปิดตู้ที่นี่โอ้โหดาวรุ่นนะฮะเออเมียวเหมียวมานะครับเมียวเหมียว <laughs> ตัวอื่นไม่ออกโอเควัยรุ่นคำสาปออกอยู่วัยรุ่นแมงมุมและจอนี่มันยังติดใจกับไอ้ตู้สองร้อยเก้าสิบเก้า Robux อยู่เลยฮะเออมันใช้ตั๋วสุ่มได้ไงเว้ยมันไม่คิดจะออกตัวอื่นเลยตัวข้างๆกูเนี่ยเนี่ยไอ้วัยรุ่นหัวชมพูน่ะยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์น่ะ <laughs> มันไม่ออกเลยไม่ออกแต่ไอ้วัยรุ่นหัวขาวเนี่ยเออนะครับจะอะไรกับกูตัวนี้นักหนาไอ้กูอยากได้วัยรุ่นไข่หายหรือเมกูมินก็ได้นะฮะ ศูนย์จุดหนึ่ง อย่าหวังเลยหลังจากที่เราสุ่มมามั่วๆก็ได้เวลายัดนะฮะ passive ให้กับทุกตัวแล้วนะครับกูได้มาสองร้อยอันนะเติมเออนะครับไม่พูดอะไรมากไหนมาดูที่ได้อะไรโอ้โห ได้ได้แต่อันเทาๆอ่ะคิดดูแล้วกันนี่อะไรวะเนี่ยนะออโต้ auto เฮ้ย auto ไม่ได้ด้วยทำไมไงเออมันต้องปลดล็อกอะไรแน่เลยนะครับแล้วใครมาอะไรยุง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 ตรงนี้เฮ้ยโจ๊กโกบาดตูดกูทำไมเนี่ยสุ่มอยู่แปดปีไม่เห็นได้อะไรแดงๆกับเขาเลยนะฮะมีแต่สีเทาๆ <laughs> เออน่ะไอ้สมองสมองแดงๆอะไรน่ะเอามาให้กูบ้างนะครับได้แต่อะไรก็ไม่รู้นะฮะเออช่างมันละกันนะครับไปนะฟาร์มกันต่อแล้วใกล้ถึงเมืองสุดท้ายกันแล้วน้องๆทำคงทำ quest กันดีกว่ามาจัดการเลยวัยรุ่นแมงมุมทุบทุบเว้ยแรงขึ้นนะเนี่ยเออตอนนี้ก็จัดการนะครับนี่เลยนะครับราชามดนะฮะอุ้ยตัวนี้ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับอืม วัยรุ่นอินุยาชากูนะครับสา skill ยังไม่ตายเลยสมเลยก็เป็นเมืองรองสุดท้ายนะครับแต่ก็มีคนมาแจมอยู่นะครับและสุดท้ายจอร์ดี้ก็จัดการมันได้นะครับสมแล้วก็เป็น <laughs> ลูกน้องจอร์ดี้นะครับตัวตึงๆทั้งนั้นโอเครับเลยนะมาดูได้อะไรโอ้ยได้สเก็ตบอร์ดของคีรั่วมานะครับว้าวเว้ยเท่อยู่นะเฮ้ยเอาเรื่องนะครับไปเดี๋ยวเราจะไปเมืองต่อไปเลยนะฮะก็คือเมืองจูสึไคเซ็นนี่มาถึงเจอนะครับโจโฉก่อนเลยแล้วก็นี่อะไรวะเนี่ยเฮ้ยมันมีที่ passive มาอีกแล้วเหรอเฮ้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> ว่าตายเอวมี passive อันหลักกับ passive อันรองหรืออะไรเป็น curse โอ้ย King of Curse ด้วยนะครับสามารถใส่ยัดใส่ยเวทได้เหรอเฮ้ยนะครับมีสอง passive นะครับโคตรตึง แบบนี้กูยัดทุกตัวเลยอะดิเราก็ยัดมั่วๆทุกตัวไปเลยละกันนะผู้ชมฮะแล้วเราก็มาสุ่มตรงนี้กันดีกว่านะครับไม่ใช่อะไรกูอยากได้โกโจซาโตรุนะครับนะมันเป็นระดับอะไรอ่ะ ศูนย์จุดสอง หรือ secret กูดูทรงแล้วน่าจะโอ้นะครับเป็น secret แน่เลยนะฮะ นะครับแต่ damage พอเทียบกันแล้วนี่เมืองสุดท้ายแล้วนะเนี่ย damage ยังห่างชั้นกับอินุยาชาอยู่เลยอ่ะเรายัดน้ำยา shiny หน่อยแล้วกันนะครับเผื่อได้ตัว shiny ดึกตึงเดี๋ยวมาดูดิอื้อหือ ออกมาแต่ละตัวกูจะบ้าจริงและที่นี่เหมือนไม่มี quest นะแต่ผมก็จัดการบอสที่เก่งที่สุดที่นี่ได้นะฮะก็คือโจโฉนั่นเองก็ถือว่าเราจบเกมนี้ได้แล้วนะฮะเฮ้ย easy จังเลยแต่ว่ามีอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องไปทำนะฮะนั่นก็คือการลงดันของเกมนี้นั่นเองแน่นอนว่าการลงดันเนี่ยนะครับน่าจะปลดล็อกพวกการใส่ตัวเยอะขึ้นเลยแบบนี้ดามง damage เยอะขึ้นแน่เลยและเรามาจังหวะที่เหมาะเจาะพอดีนะฮะดันกำลังจะเปิดเลยนะครับมีอยู่สองคนเท่านั้นเลย เออโอเคลงกันสองคนก็ได้นะครับลองลงดูขำๆนะครับไป let's go join ดันเกมนี้ก็เหมือน Anime Fighter เลยนะฮะก็สู้กับตัวนั้นไปเรื่อยๆนะครับนะยิ่งลงหลายคนก็น่าจะยิ่งง่ายแล้วโอ้ยตัวนี้นะครับมีโกโจด้วยนะฮะยิงโกโจอามาไนนะครับโอ้โหโคตรเท่เลยบอลม่วงนะครับแต่ว่าเอฟเฟกต์ทำไมมันดูกากๆยังไงไม่รู้อะกำลังจะปิดคลิปยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่เกมดันอัปเดตเฉยเลยฮะก็คืออัปเดตตกปลา <laughs> เอ้าตัวลงมึงจะเป็น map อะไรกันแน่เนี่ย simulator หรือ map ตกปลาอย่างว่าแหละฮะช่วงนี้ map ตกปลากำลังดังอัปเดตทีนึงคนเล่นสี่ห้าแสนซึ่งมันจะให้เบ็ดตกปลาของเรามาหนึ่งอันนะครับเป็นเบ็ดงูๆแบบนี้นะครับซึ่งมันก็เท่ดีนะและเราก็นะครับไปหานะครับสถานที่มันตกปลาได้ตอนนี้ตกได้ที่นะครับโลกของนะฮะนารูโตะนะครับกับเรื่องของดราก้อนบอลตรงนี้นะครับมันจะมีบ่อให้เราตกปลาไหนก็ลองดูดินะครับตกง่ายกว่า map fish หรือเปล่าหรือตกยากกว่าไหนลองดูแล้วกัน มาแล้วโอ้โหนี่ไงโอ้ยไอ้ ยู ไอ มันคุ้นๆนะกูเล่น Stardew Valley หรือเปล่าเนี่ย ขอลองอีกรอบนะครับเมื่อกี้ยังไม่ชินยังไม่ชินนะครับเอาใหม่มาแล้วมาแล้วมาเอ้ยโอ้ยอยากเล่น Stardew Valley น้องมาเลยไอ้ปลาจับง่ายนะเนี่ยป้ามแต่ตกมาไม่ใช่ปลาเนี่ยสิเป็นคิตตันและก็ในโลกของดราก้อนบอลก็สามารถมาตกได้กูดูทรงและตกและได้ลูกดราก้อนบอลแน่เลยทรงนี้นะผู้ชมฮะไม่ลองไม่รู้ขออนุญาตตกเลยละกันมีคนยืนตกอยู่พอดีนะฮะไอ้วัยรุ่นหยดน้ำนะครับไหนขอลองดูนี่โอ้ยไม่ไม่ค่อยดิ้นไม่ค่อยดิ้นเลยได้อยู่ได้อยู่นะครับเอาเรื่องป้าบนายไหนกูว่าแล้วได้ดราก้อนบอลจริงด้วย ได้มาสองดาวเฉยเลยนะท่านผู้ชมครับ เป็นไงกันบ้างกับแบบนี้นะฮะ ก็ถือว่าเพลินดีนะ เออ ตัดเลี่ยนจากการเล่นแนว ที ดี ได้ค่อนข้างพอสมควรเลยนะครับ ช่วงนี้ ที ดี เยอะจริงนะครับ เล่นไม่ทันนะ โอเค ใครอยากให้จอห์นนี่เล่นอีกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ คลิปนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บ
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป